นี่นะครับ ยางไม่ได้ใส่ฟอร์มิก นี่ต้องลงทุนทำให้ดูเลยเนี่ย เนี่ยครับไม่ได้ใส่ฟอร์มิกก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ ยางน้ำเลี้ยงเยอะ เดี๋ยวต้องดูหลังใส่ฟอร์มิกครับว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับทุกท่านครับ ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ครับ วันนี้จะมา บอกสูตรผสมน้ำกรดสำหรับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเติมน้ำเลยครับ ก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ ก็เลยต้องถ่ายมือเดียวครับ อาจจะสั่นๆหน่อยครับ สิ่งที่จะใช้ก็ เสือนี่ครับ เสือขวดเหลี่ยมครับผม ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันครับ เสือขวดเหลี่ยม ตัวนี้ใส่ 400 นะครับ 400 ml อ่ะ มิลลิลิตรอ่ะ แล้วก็นี่ครับทีเด็ด ฟอร์มิกครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ฟอร์มิกนี่ใส่ 200 ครับผม 200 ml หรือมิลลิลิตรอ่ะ แต่เราก็จะใส่น้ำพอดี 5 ลิตรนะครับ ใส่พอดี 5 ลิตรนะครับผม ก็ทำไรมือเดียวก็ อาจจะ ภาพจะสั่นๆหน่อยครับผม เป็นไปได้ใส่ถุงมือก็ดีนะ ใส่ถุงมือก็ดีนะครับผม แหมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องง่วงนอน นี่ครับอันตรายครับ น้ำกรดนี้อันตรายมาก200แรกครับผม นี่มันมีที่ตวงอยู่แล้วครับ เราจะใส่ลงไปเลยครับ ใส่ถุงมือใส่แมสก็ดีนะครับผมอายขึ้นมามันเข้าจมูก อันนี้อีก200ใส่400นะครับ สูตรนี้แข็งดีกวนเนียน ยางไม่ฝ่อ กวนเนียนและแข็งดี กระเด็นใส่มือ ผมลืมเอาถุงมือมา อันตรายมากครับน้ำกรดนี้ ต่อไปก็เป็นฟอร์มิก ขออภัยนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ตอนนี้ก็3 ทุ่มครับผม ตัดหัวค่ำครับ ตอนนี้ตัดหัวค่ำ ใส่200นะครับ สูตรนี้ ยางแข็งดีกวนเนียน ไม่เปลืองน้ำกรด200แล้วครับผม ก็จะใส่น้ำให้มัน5 ลิตรพอดีนะครับ ถึงยัง บางคนถ้าน้ำเลี้ยงเยอะก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ไม่เพิ่ม ขวดเหลี่ยมไปอีกสัก100เพิ่มฟอร์มิกอีกสัก50ครับผม นี่ก็จะได้แข็งพอดี แต่จริงๆจะใส่เต็มก็ได้ครับน้ำเนี่ย เดี๋ยวผมใส่5 ลิตรพอดีครับ เดี๋ยวขอเขย่าแป๊บนึงครับผม พร้อมหยอดแล้วครับผม ใส่ไม่ต้องเยอะครับ ยางไม่จับตัวเร็วครับ กวนเนียนมือ และแข็งดีครับสูตรนี้